เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บหอมๆซองเนี้ยทำให้เรามีช่วงเวลาดีๆด้วยกันได้ย่าแมโหหอมกาแฟอะเนสกาแฟซองเนี้ยจิบกับดื่มอร่อยต่างกันปะเฮ้ยอถ้าจิบก็อร่อยกลมกล่อมถ้าดื่มก็อร่อยขิ้ขคน แล้วถ้าดื่มอึกใหญ่มาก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 ก็ถ้าดื่มอึกใหญ่แบบมาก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 ก็กรมกมเข้มข้นแล้วถ้าเล็กกว่าดื่มแต่ว่าใหญ่กว่าจิบล่ะถามมาระวังจุยถ้าถึงขั้นจุบงั้นจบดีเหมือนกันเนียให้มีคนเจ็บ ไเล่นอยู่ได้มุกเนี้ยเฮ่เนี่ะฉันว่าลืมตาดมก็หอมนะเนสกาแฟซองเนี้ยดมยังไงก็หอม หอมจริงหอมเ๋ยคนแท่นบวมแล้วเขย่ากระจกน้าเลยโอเคโอเคอเค <c oughs> นี่ยมีนักบินอวกาศคนหนึ่งเขาชอบดื่มกาแฟสดมากพอเขาต้องบินไปนอกโลกเขาคิดถึงกลิ่นหอมของกาแฟสดแฟนเขาก็เลยเอาเนสกาแฟซองใส่เข้าไปในกระเป๋าพอเขาบินไปนอกโลกเปิดกระเป๋าปุ๊บโอ้โหน้ำตาไหลพากเลยเขาซื้อตื่นตันแฟนเหรอครับ เขาลืมเอากาต้มน้ำน้อนไปด้วย้็ทำไมเขาไม่ขับจรวดเราไปต้มกินที่พาทิศล่ะครับไปไม่ได้มันร้อนอุ้ยไปได้ไปตอนกลางคืนดิบ๊มบ๊มเออตั้งแต่ดื่มเนสกาแฟซองกันมาดื่มที่ไหนอร่อยที่สุดภูเขาเอ้มืองนอกตอนหนาวหนาเที่ยวปิดต้นเช้าเช้อ่ะ้วพี่แบ์ อย่ที่ปากไงอร่อยสุดเคยดื่มที่หูแล้วแต่แบบหกเลอวเสื้อหมดเลยอ่ะโอ้ยพี่แบยิงมุกไม่หยุดเลยเนี่ยโอ้ยแก้วได้ยินหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยแก้วจะได้ยินยังไงอ่ะก็แก้วมีหูไงฮ่แฮ่ฮตกาแฟสดหอมหอมในซองเนี้ทำให้พวกเรามีช่วงเวลาดีๆด้วยกันมีซองนี้ถูกช่วงเวลาก็หอม let's go find a and brew